สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อแกะของขวัญแกะกล่องของขวัญนะคะ รีวิวก็ได้นะคะ รีวิว อันนี้เป็นของขวัญที่ได้รับมาก่อนก่อนวันเกิดนะคะ ของขวัญก่อนวันเกิดนั่นก็คืออะไรนะ ดี จี ไอ โอ เอ็ม โฟร์ ใหม่แกะกล่องเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ข้างในนี้จะเป็นอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะ ครั้งแรกนะคะที่เปิดดูเนี่ย ครั้งแรก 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 เรามาดูกันก่อนนะคะ
มันก็ไม่รู้ว่าเป็นไงนะ เปิดยังไงนะ นี่ต้องให้คนช่วยเปิดแล้วนะคะ How to นี่เรามาดูกันนะผู้ชม แกะกล่องเลยนะ
Mm-mm. Not.
อืมอืม It's okay.
Yeah, this one.
อือฮึเรียบร้อยนะคะผู้ชม เอ้ย you can use the the normal camera too. นี่กล่องใหม่เลยนะคะผู้ชมสวยมากเลยนะ นี่เป็นของขวัญนะคะ ที่ได้รับกับกล่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นมือถือนะเป็นที่เขาเรียกว่าที่เรามาดูกันนะ แกะยังไงดีอันนี้ก็ไม่เคยใช้นะคะ เพราะว่าปกติก็ใช้ธรรมดาเนี่ย ครั้งแรกเลยนะ อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นกล่องใหม่เลยนะคะ เปิดมาดูก็จะเป็นภาพให้เราได้ดูว่าต้องทำยังไงนะ เป็นขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็อันนี้ก็เพิ่งเคยได้ใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงว้าว สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม สวยจริงๆนะคะ ของใหม่เลย ก็ต้องขอบคุณนะคะ คนที่ซื้อมาให้ ก็อันนี้ก็ อันนี้ก็จะมีเป็นถุงนะคะ ถุงนะ ถุงใส่สีน้ำตาลสวยมากเลยนะคะ นิ่มๆ แล้วก็ อ่า แล้วก็มาดูข้างในนะ อันนี้ข้างในน่าจะเป็นแม่เหล็กนะคะ magnet ขออภัยพูดพูดภาษาฮังการีนก็คือ magnet นะคะ หรือว่าคู่มือนะคะ คู่มือน่าจะเป็นคู่มือนะ อืม พร้อมกับคู่มือด้วย นี่มีแผ่นรองด้วยนะคะ อืม ก็จะมี อะไรของมาเยอะนะคะ ของแถมนะ คู่มือนะคะ อันนี้ข้างในจะเป็นคู่มือเล็กๆนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้ของ จะเป็นวงแหวนนะคะ วงแหวนแข็งแรงมากเลยนะคะ แข็งแรงมาก เนี่ย ก็เป็นแข็งแรงมากนะคะ ก็ในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือแล้วก็ นะคะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าไอ้คลิปนี้มันมีเสียงดัง ก็เลยต้องมาอัดทีหลังนะคะ อัดเสียงทีหลัง เพราะว่า เสียงมันดังอื้อเสียงดังมากเลยนะคะ ต้องขออภัยก็ต้องต้องได้มาอัดเองนะ อันนี้ก็เด็กน้อยจอมกวนตลอดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นแผ่นสำรองให้เราติด แล้วก็จะมีอันนี้ ใส่มือถือได้นะคะ นี่ยืดเองได้ ยืดได้สบายๆมากเลยนะคะ ดี เจ ดี เจ ไอ โอ เอ็ม โฟร์ อันนี้ยืดได้ แล้วก็ เราเก็บไว้ก่อนนะ มาดูตัวเครื่องกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสวยมาก ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย น่าจะเป็นตัวติด มีสายชาร์จด้วยนะคะ สายชาร์จ ก็ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการ ใช้กล้องใช้กล้องอันนี้นะคะ ดี เจ ไอวันที่ดีนะคะที่เราทำงานเสร็จทุกอย่างอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ
OM4 นะคะต้องขออภัยเอา คลิปเดิม
แต่ว่าก็มี
มาดูเพราะว่าคลิปนี้เราถ่ายด้วย
เอ่อกำลังที่จะมา
ด้วย ดีเจ
พามาชมเมืองสวยๆนะคะชิโกรเมืองนี้นะคะ
ไอ โอเอ็มโฟร์ นะคะ
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ
อันนี้ก็ มีคนมาถามมาหลายคนนะคะว่า
ตามมาเลยค่ะ
เออถ่ายกล้องอะไรจริงๆใช้ Samsung
ที่นี่นะคะก็จะ ให้ซื้อตั๋วนะคะทุกชมตั๋วนะคะสองใบ
Samsung เอ่อ Note สิบ Plus นะคะ Plus นะคะ Note สิบ Plus ก็ใช้เครื่องนี้แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากใช้แอป KineMaster นะคะ จ่ายเป็นรายปี นะคะ ซึ่งจ่ายไปแล้วรายปีนี้ก็ถ่ายดีมากเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปหน้าคงจะต้องใช้ บ่อยๆ เพราะอันนี้เพิ่งใช้จริงๆนะคะ แล้วก็ มีอยู่คลิปเดียวที่ใช้ใช้ลองใช้ดูนะคะ ครั้งแรก คลิปอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่า
Hello.
ต้องดูแลลูกนะคะ
นะคะเราก็จะผ่านข้างหลังได้นะคะ
ก็ขอบคุณมากนะคะที่ รับชมกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวยอยู่นะคะ ใช้ได้ใช้ได้